สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายก็มาทำงานในช่อง YouTube นะคะ มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆค่ะ ทีนี้ก็ตอบลงมาลงมาก็เลยมาเจอคอมเมนต์หนึ่งนะคะ อยากให้เพื่อนได้ดูนะคะ จะได้รู้ว่าคอมเมนต์แบบนี้เป็นคอมเมนต์ที่ให้ภาพลบแก่ช่องของเราค่ะ มีโอกาสที่จะโดนปิดช่องเลยนะคะ อาจจะอ่านให้ฟังนะคะ มาเยี่ยมชมค่ะ เป็นกำลังใจให้ ว่างๆ มาเยี่ยมกันบ้างนะคะ กดไลค์ กดจุดๆ กดจุดๆ ให้แล้วนะคะ ถ้าอย่างนี้นะคะ ในเครื่องอัตโนมัติของ YouTube นะคะ เครื่องตรวจสอบเช็คอัตโนมัติ เขาจะเขียนข้อมูลลงไปแล้วว่า ถ้ามีคำพูดว่ากด แล้วก็คำว่าให้แล้วนะคะ คำนี้เป็นคำอันตรายนะคะเพื่อนๆ ให้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจออย่างนี้เราจะทำอย่างไร คุณยายจะบอกให้นะคะ ในการทำงานของ YouTube เนี่ย ถ้าเครื่องอัตโนมัติเขารายงาน เขาเจอว่าในคอมเมนต์ของเรามีคำว่า กดให้แล้วนะคะ อย่างเนี้ย มันก็จะส่งสัญญาณไปให้เจ้าหน้าที่ YouTube ค่ะว่า เจอแล้วมีคนใช้คำนี้แล้วนะคะ แล้ว YouTube ก็จะเข้ามาตรวจนะ มาเช็ค ทีนี้คนที่จะเข้ามาเช็คนี่ไม่ใช่อัตโนมัติแล้วนะคะ ก็จะเป็นคน เขาก็จะมาเช็คตามที่เครื่องบอกว่าอยู่ในช่องของคนนี้ แล้วก็คอมเมนต์นี้นะคะ เขากดเข้ามาเขาก็จะเห็นเลยว่าคุณมีนาคอมเมนต์ด้วยคำว่ามาเยี่ยมชมนะคะ หนึ่ง ไม่ได้กล่าวถึงคลิปที่เราลงเลยค่ะ ก็คือมาเพื่อเราต้องเข้าใจ YouTube นะคะว่าคนที่เข้ามาเช็คความถูกต้องหลังจากเครื่องอัตโนมัติรายงานไปนี่เป็นคนนะคะ เป็นคนเหมือนเราเลยค่ะ เข้ามาเช็คมาตรวจสอบ แล้วถ้าเขามาเห็นคำนี้นะคะ สมมุติว่าเราเอาใจเราไปใส่เขานะคะ มาเยี่ยมชมค่ะ เป็นกำลังใจให้ ว่างๆ มาเยี่ยมกันบ้างนะคะ กดไลค์ กดจุดๆๆ กดจุดๆ ให้แล้วนะคะ เราวิเคราะห์แล้ว ทำไมคนจึงโดนปิดช่อง YouTube เป็นคนนะคะที่เขาเข้ามาตรวจสอบมาเช็ค คิดว่า YouTube เขาจะรู้ไหมคะว่าคนนี้เข้ามาเพื่อจุดมุ่งหวังอะไร เราอ่านเราก็ยังรู้เลยนะคะว่าคนนี้คำพูดของเขาว่าว่างๆ ก็คือให้กลับคืนไปหาเขาแล้วก็กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งนะมั้งคะ ถ้าคุณยายเดาเอานะคะ ก็คือกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่ง คนนี้บอกว่ากดติดตามกดกระดิ่งให้แล้วนะคะ ลักษณะอย่างนี้ YouTube ตีออกนะคะ YouTube สามารถรู้ว่าคนคนนี้เข้ามาเพื่อต้องการให้เรากลับคืนไปแล้วก็ทำอย่างนี้ให้เขา แสดงว่าคนนี้ตอนนี้ก็คือกดติดตามเราแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ถ้าเจออย่างนี้นะคะ ทุกคนจะแก้ปัญหาอย่างไร ถ้าสมมุติว่าเราไม่แก้ปัญหาแต่เรากดย้อนคืนไปติดตามเขาทันที ทั้งสองช่องนี้โดนปิดแน่เลยค่ะ สมมุติว่า <coughs> เราคืนไปกดติดตามเขานะคะ ดีใจนะคะ เราดีใจที่มีคนมาติดตามเราแล้วเราก็ไปคืนกดให้เขาคืน แล้วจะเกิดอะไรขึ้นคะ YouTube ปิดทั้งสองคนเลยค่ะ ปิดช่องทั้งสองช่อง แล้วทีนี้เราจะแก้ปัญหาอย่างไร คุณยายจะมาแนะนำวิธีแก้นะคะ วิธีแก้ก็คือ แม้เราจะสมมติว่าเราคนที่กดติดตามนะคะ กดติดตามไปแล้ว แล้วก็ลบอันนี้ออกไม่ให้ YouTube เห็น แต่ว่าคอมเมนต์นี้มันจะปรากฏอยู่ในช่องของคุณมีนาหมดเลยค่ะ แล้วทีนี้ตามลักษณะการคอมเมนต์คนแบบนี้นะคะ ก็บอกไว้เลยว่าคุณมีนาจะต้องคอมเมนต์แบบนี้ไปให้เกือบทุกคน ด้วยคำพูดประมาณนี้ที่ตนเองรู้เท่าไม่ถึงการว่าคำพูดแบบนี้มันเป็นการฆ่าตนเองนะคะYouTube ก็จะเข้าไปดู ทีนี้คนนี้ก็มีโอกาสโดนปิดช่องเหมือนกันค่ะ ในอนาคตนะคะ คือคุณยายทำคลิปลงมาก็หนึ่ง คืออยากจะให้เขารู้ว่าเขาทำอย่างนี้มันผิดกฎค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเกิดคนที่รู้เท่าไม่ถึงการนะคะ ไปกดคืนให้เขา โดนแน่ๆเลยค่ะ โดนปิดช่องแน่นอนเลยค่ะ ทีนี้ทำไมโดนล่ะคะ พอ YouTube ถูกแจ้งไปจากเครื่องอัตโนมัติว่าเจอคนที่ใช้คำพูดอย่างนี้แล้วนะ ทีนี้คนที่จะเข้ามาเช็คนั่นก็คือเป็นคนนะคะ เป็นเจ้าหน้าที่ YouTube ค่ะ เขาก็จะมาเช็ค พอเสร็จแล้วเขาก็จะไปเปิดช่องของคนนี้ดู แล้วก็เข้าไปดูในประวัติการคอมเมนต์ของคนนี้ แล้วถ้าคนนี้คอมเมนต์อย่างนี้เต็มไปหมดเลย YouTube ก็ต้องปิดช่องคนนี้ในอนาคตแน่นอน แม้ว่าคนนี้อาจจะทำไปเรื่อยๆ พอไปถึงคนตาม 1,000 เมื่อไหร่นะคะ หรือเข้าเกณฑ์เมื่อไหร่ YouTube ก็จะเอาวันนั้นล่ะค่ะ มาปิดช่อง ก็จะเท่ากับทำงานเสียเวลานะคะ แล้วทีนี้ YouTube ก็จะมาดูช่องเราด้วย ว่าเรากดติดตามคืนไปไหม ถ้ากดติดตามเราก็เจ๊งเหมือนกันค่ะ โดนปิดช่องเหมือนกันนะคะ จำไว้นะคะทุกคน ถ้าเจออย่างนี้ห้ามย้อนกลับเด็ดขาดนะคะ ห้ามกดคืนไปเด็ดขาด ถ้ากดคืนไปโดนปิดช่องเลยทันทีค่ะ ทีนี้เราก็สามารถอาจจะลบออกได้นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ อย่างนี้ก็คือใครมาตรวจเขาก็รู้แล้วค่ะ เจ้าหน้าที่ YouTube มาตรวจเขาก็รู้แล้วว่า ไอ้สองช่องนี่ ไอ้จุดจุดจุดนี่ คือเขาซิกแนลกันนะคะ ก็คือเขารู้ให้คำตอบที่แน่นอนว่าสองคนนี้ต้องมีอะไรกัน คุณยายก็มานั่งทำงานในช่องค่ะ วันนี้ตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆ ก็เลยเจอนะคะ หวังว่าอันนี้จะเป็นความรู้เล็กๆน้อยๆสำหรับน้องๆ ซึ่งเข้ามาทำ YouTube ใหม่นะคะ ยังไม่รู้กฎเกณฑ์ของชุมชนว่าอะไรบ้างมันผิดนะคะ เดี๋ยวนี้คนโดนปิดช่องเยอะมากเลยค่ะโดยจากที่เราไม่คาดคิดอย่างนี้ล่ะค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากให้น้องๆทุกคนนะคะ เวลาคอมเมนต์ใครเนี่ยให้อ่านนะคะ ให้อ่านให้ดีๆ แล้วทีนี้กฎใหม่ของ YouTube ก็บอกมาแล้วว่า คุณจะต้องอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบคอมเมนต์ ตอบให้มันถูกต้องกับวิดีโอคลิปที่ลงด้วยนะคะ YouTube มีกฎออกมานะคะ กฎใหม่ ใครที่ไม่ชอบไปอ่านกฎ คุณยายก็จะถือโอกาสบอกว่าเข้ามาคอมเมนต์แบบนี้ <coughs> ไม่ได้พูดถึงคลิปวิดีโอเลยค่ะ ไม่ได้พูดเลย ว่าเข้ามาดูแล้ววิดีโอเป็นอย่างไรนะคะก็คือพูดแต่เรื่องที่เอาผลประโยชน์เข้าตนเองนะคะ อย่างนี้ก็คืออันตรายค่ะ <coughs> เพราะฉะนั้น YouTube ก็เลยออกกฎใหม่ว่า การคอมเมนต์จะต้องมี คำพูดที่ออกมา กล่าวถึงวิดีโอคลิปที่ลงด้วย นะคะ เหมือนอย่างนี้คนข้างล่างนี้ถูกค่ะ คุณยายลงวิดีโอของน้องที่โดนปิดช่องนะคะ คนนี้เขาก็ดูวิดีโอคลิปแล้วเขาก็บอกว่า น่าสงสารน้องจังค่ะ ขอบคุณคุณยายนะที่แจ้งเตือน เห็นไหมคะ อันนี้แสดงว่า แพตตี้นี้ ต้องดูคลิปแน่นอน แต่คนนี้ ไม่พูดถึงคลิปวิดีโอเลยค่ะ มาเยี่ยมชมค่ะ ไม่รู้เยี่ยมชมอะไรนะคะ อย่างนี้อันตรายนะคะ น้องๆทุกคน เวลาเรา <coughs> คอมเมนต์นะคะ คอมเมนต์ใต้วิดีโอเราจะต้อง พูดถึงเนื้อหาในวิดีโอที่ดูบ้างนะคะ ไม่พูดเยอะก็พูดน้อยก็ได้ค่ะ พูดอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ เห็นไหมคะคำพูดของแต่ละคน คิดไม่ถึงจริงๆค่ะ แค่คำพูดที่เราคิดไม่ถึง ต่อไปก็จะระวังมากๆ เห็นไหมคะ อันนี้คือมันเป็นคำพูดซึ่ง สื่อความหมายสื่อความรู้สึกเขาหลังจากที่เขาดูวิดีโอ แต่คนนี้ ไม่มีคำพูดเกี่ยวกับวิดีโอเลย เพราะฉะนั้นถ้า YouTube เข้าไปตรวจเช็ค เจอแจ็คพอตแน่นอนเลยค่ะ คุณยายก็ฝากเพื่อนๆเอาไว้นะคะ เวลาได้ความรู้อะไรคุณยายก็จะลงให้รู้ค่ะ ขอบคุณค่ะ